ค่ะจากเรื่องของการบริหารจัดการน้ำที่อุดรธานีนะคะมาดูน้ำท่วมขังที่ขอนแก่นที่ต้องบอกว่าตรงนี้ประจำเลย
ครับ
ถ้าฝนตกทุกวันก็มีน้ำท่วมขังที่นี่ทุกวันเหมือนกัน
ก็คือเป็นปัญหาที่ยังต้องเผชิญกันอยู่
ใช่ค่ะ
ครับ
ค่ะน่าจะเดากันได้นะคะหลายคนน่าจะเดากันได้นะคะไปดูกันที่ในตัวเมืองขอนแก่นค่ะฝนที่ตกลงมาต่อเนื่องในช่วงเช้าวันนี้นะคะนานกว่า2ชั่วโมงค่ะส่งผลให้เกิดน้ำท่วมขังในถนนสายหลักในเขตเศรษฐกิจของจังหวัดขอนแก่นค่ะ ตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 10 โมงเช้านะคะก็ 2 ชั่วโมงเต็มๆเลยที่มีฝนตกหนักนะคะส่งผลให้หลายพื้นที่ในขอนแก่นเกิดน้ำท่วมขังโดยเฉพาะพื้นที่ตรงนี้ค่ะเป็นเจ้าประจำของน้ำท่วมขังเลยนั่นก็คือหน้าหมู่บ้านเอื้ออาทรศิลาตำบลศิลาอำเภอเมืองขอนแก่นค่ะมีน้ำท่วมผิวการจราจรเนี่ยประมาณ 40-50 เซนติเมตรเลยนะคะเป็นระยะทางยาวกว่า 800 เมตรรถทุกชนิดสัญจรด้วยความลำบากค่ะทำให้ต้องมีการนำป้ายมาป้ายห้ามผ่านว่างั้นเถอะมีการมาตั้งป้ายห้ามผ่านนะคะชั่วคราวเพื่อไม่ให้รถที่วิ่งผ่านเนี่ยเกิดความเสียหายจากน้ำที่เข้าไปในรถแล้วก็อันตรายจากน้ำท่วมสูงค่ะ
ด้านนายประจวบรักแพทย์นะครับปลัดจังหวัดขอนแก่นกล่าวว่าที่แยกหนองไผ่ศิลาทางเทศบาลเมืองศิลาได้ตั้งเครื่องสูบน้ำเพื่อระบายน้ำลงหนองซองแมวนะครับโดยตอนนี้เนี่ยได้สูบน้ำอย่างเต็มที่เบื้องต้นได้ส่งกองกำลัง ได้ส่งกำลังกองร้อยอสมาอำนวยความสะดวกการจราจรนะครับเพื่อป้องกันรถเล็กที่จะวิ่งเข้าไปในบริเวณที่น้ำท่วมขังคอยแนะนำเส้นทางนะครับตั้งแต่ช่วงเวลา 8 นาฬิกาเป็นต้นมา ตอนนี้นะครับได้ปิดถนนช่วงน้ำท่วมขังยาวประมาณ 800 เมตรเพื่อป้องกันไม่ให้รถเล็กเข้าไปโดยสถานการณ์ล่าสุดน้ำท่วมสูงประมาณหัวเข่าน่าจะอยู่ที่ประมาณ 40-50 เซนติเมตร ถ้าฝนหยุดตกคาดว่าจะระบายน้ำท่วมขังออกได้ภายในเวลาไม่เกิน 2 ชั่วโมงหากไม่มีฝนตกลงมาซ้ำครับ
ค่ะก็ต้องบอกว่าการระบายน้ำเนี่ยตอนนี้สถานการณ์กลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้วคือถ้าไม่มีฝนตกลงมาซ้ำเนี่ยประมาณ
ครับ
2-3 ชั่วโมงน้ำก็จะระบายกลับเข้าสู่ปกติแล้วนั่นเองนะคะ
ครับ
แต่ก็ต้องหาทางแก้ไขในระยะยาวเหมือนกันนะเพราะว่าตรงนี้เห็นเป็นเจ้าประจำเลยฝนตกเมื่อไรฝนตกนานเมื่อไรก็คือ
ครับ ครับ
ขังอีกแล้ว
เห็นว่าทางเทศบาลเขามีการทำอุโมงค์ระบายน้ำแต่ว่ากำลังทำดำเนินการอยู่ยังไม่เสร็จเมื่อเสร็จสิ้นคิดว่าน่าจะช่วยการระบายน้ำได้ดีขึ้นครับ
ค่ะ ค่ะ